มีร้านนี้มีอย่าง มีเป็นไข่แล้วคนอื่นมันสามถุง
รักครับ
คือ
เป็นบ่อปลาเลี้ยงปลาคาร์ฟเล็ก สามตันครับ บ่อนี้ กว้างหนึ่งเมตร ลึกแปดสิบเซน ยาว สี่เมตรนะครับ ปลาสิบตัว เป็น บ่อเล็กนะครับ ที่ ทุกคนก็อยาก จะเลี้ยงปลาคาร์ฟ แต่มีพื้นที่น้อยก็จะทำบ่อเล็กเลี้ยงกันนะครับ เราจะมาแชร์ประสบการณ์ การเลี้ยงปลาคาร์ฟในบ่อเล็ก ที่จะให้มันโตได้ มันมี ปัจจัย หลายๆอย่างนะครับ ที่ต้องช่วยเขา เขาถึงจะเจริญเติบโตได้ ไม่มากก็น้อย ยังไงก็ต้องโตครับ บ่อเล็ก เป็นบ่อที่ สมาชิกในกลุ่ม และพี่ๆในกลุ่ม นิยมเลี้ยงกัน เพราะมันประหยัดพื้นที่ และดูแลง่าย เราจะมาแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงกันนะครับ ว่าทำยังไงถึงให้จะให้ปลาโตได้นะครับ ปลา ในบ่อนี้มีทั้งหมดสิบตัวครับ จะมาไซส์ต่างกัน มาตั้งแต่ ยี่สิบห้า เซนถึง สามสิบ เซนครับ เราจะให้กินอาหารวันละสี่มื้อ ทุกคนในกลุ่มอาจจะคิดว่า เฮ้ย ให้ตั้งสี่มื้อ แล้วระบบบ่อพัก น้ำจะขุ่นไหม ระบบบ่อพักจะเอาอยู่ไหม น้ำจะเสีย น้ำจะขุ่นไหม เดี๋ยวเราก็จะแชร์ประสบการณ์นะครับ ในการเลี้ยงในการทำ ระบบน้ำ การไหลเวียนของน้ำ ให้ดูนะครับ ใน อี พี ต่อไป แม้ระบบออก ระบบอากาศ การใช้ปั๊มตัวเดียวในการทำงานเลี้ยงได้ทั้งบ่อ จะทำให้น้ำไม่ขุ่น ไม่ เสีย ไม่เหลืองครับ ขึ้นอยู่กับอาหารด้วยครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ ช่วยติดตามด้วยครับ เราจะมาแนะนำเป็นข้อๆกันไปครับ ขอฝากรักครับ สักช่องครับ เพื่อแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ในกลุ่มคนเลี้ยงปลาบ่อเล็ก ขอบคุณมากครับ